สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมวันนี้เรามีข่าวใหญ่น่าสนใจมากๆเลยเนี่ยที่สะเทือนการเมืองโลกไปเลยนะครับ นั่นก็คือการเข้าร่วมนาโต้ของ Finland ที่ณตอนนี้ได้เข้าร่วมแบบ Official แล้วนะครับผมถือได้ว่าทำให้กองกำลังนาโต้เนี่ยแผ่ขยายอำนาจมาปิดกั้นรัสเซียได้มากกว่าเดิมอีกนะครับผมเพราะว่า Finland เองเนี่ยก็คือประเทศที่มีพรมแดนติดอยู่กับรัสเซียในด้านบนเนี่ยนะครับถูกเข้านาโต้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นการปิดพรมแดนรัสเซียไปเลยนะครับผมยังไงรัสเซียเนี่ยก็จะบุก Finland ไม่ได้นะครับแต่นอกจากนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วพรมแดนเหนือ Finland เนี่ยมันจะมีพรมแดนอีกหน่อยนึงนะครับผมของนอร์เวย์ด้วยแต่อันนั้นมันหน่อยนึงจริงๆก็เลยแบบไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่เลยนะครับผมในการจะบุกเนี่ยยังไงก็บุกนอร์เวย์ด้วยกำลังภาคพื้นดินน่ะได้ยากมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทางตอนเหนือนะตอนนี้รัสเซียมันถูกปิดกั้นเลยนะครับก็เหมือนถูกกำหนดมาละว่ามันเหลือแต่ทางยูเครนอย่างเดียวแล้วถูกไหมเพราะว่าด้านล่างเนี่ยอาจจะมีจอร์เจียอยู่ก็จริงแต่แบบว่าด้านอื่นๆเนี่ยนะครับผมเบลารุสเองอย่างเงี้ยก็อยู่พวกรัสเซียอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้านบนของเบลารุสเองเนี่ยตรงนี้นะครับผมก็จะมีลิทัวเนียมีลัตเวียเอสโตเนียอยู่หน่อยๆนะครับผมแต่ตรงนี้เองอ่ะเขาก็เข้านาโต้กันมาตั้งนานแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการมาใหม่ของ Finland เนี่ยนะครับผมถือได้ว่าแบบปิดรัสเซียจากยุโรปเลยนะคือถ้าไม่นับยูเครนเนี่ยตอนนี้รัสเซียโดนปิดละโดนปิดแล้วมันมีแค่ยูเครนเท่านั้นแหละที่เป็นจะงอยออกมาให้รัสเซียเนี่ยสามารถบุกได้นะครับผมก็ถ้าจะเอาตามความจริงนะตอนนี้ก็คือรัสเซียมันเหลือ choice เดียวถูกป่ะก็คือยูเครนเท่านั้นนะครับผมที่นี้เองเนี่ยนอกจาก Finland นะครับผมก็ยังมีสวีเดนด้วยนะแต่สวีเดนเนี่ยยังไม่ได้ถูกอนุมัติให้เข้านะครับผมแต่ก็ยื่นใบสมัครไปแล้วถามว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจริงๆเปลี่ยนแปลงอะไรมากไหมนะครับก็เป็นเหมือนการ confirm ซะมากกว่าเพราะ Finland เองอ่ะก็ไม่ได้เป็นคนแปลกหน้าแปลกตาอะไรของนาโต้อยู่แล้วนะครับก็มีการฝึกอะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็อ่ะมันก็มีเหมือนแผนนะว่าจะยื่นเข้าอ่ะทีนี้เองอ่ะพอมันเข้าแล้วมันก็แค่เหมือนทำสิ่งต่างๆให้มัน official มากขึ้นแล้วก็เพิ่มความป้องกันที่แน่นหนาให้กับ Finland แล้วก็ขยายอิทธิพลของนาโต้ไปมากขึ้นเท่านั้นเองเพราะหากดูก่อนหน้านี้เราก็คงแบบรู้อยู่แล้วแหละว่า Finland เองเนี่ยนะครับผมก็เป็นพวกเดียวกับนาโต้อยู่แล้วนะครับได้ฝึกซ้อมรบฝึกอะไรกับนาโต้มาแบบเป็นประจำอยู่แล้วแต่ก็ฝึกกันในฐานะ partner คราวนี้ก็คือมาฝึกในฐานะนาโต้ไปเลยนะครับแล้วก็มีการพูดมาด้วยนะว่า Finland เองเนี่ยกำลังรบจริงๆเนี่ยก็เพียบพร้อมมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในด้านของปืนใหญ่เนี่ยจัดเต็มเลยนะก็เรียกได้ว่าเป็นการทำให้รัสเซียเนี่ยสูญเสียอิทธิพลไปอีกแล้วกันนะครับผมแต่ตรงนี้ถามว่ารัสเซียเขาจะไปเปิด war กับ Finland ไหมอ่ะมันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วเลยครับอาจจะมีคนพูดกันมาแต่ในหลักความเป็นจริงเนี่ยมันโอกาสเกิดขึ้นได้ยากมากๆเลยเพราะว่าแค่สงครามกับยูเครนนะก็สูบทรัพยากรของรัสเซียไปมากพอแล้วเลยครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ อ่ะสรุปโดยรวมเหตุการณ์การเมืองโลกเนี่ยคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากนะครับแต่สำหรับรัสเซียเองเนี่ยก็คือทำให้เห็นเลยว่าโดนล้อมมากขึ้นนะครับรัสเซียเนี่ยต้องระแวดระวังตัวมากขึ้นแล้วก็เป้าหมายของรัสเซียก็ดูจะชัดขึ้นเลยถูกไหมเมื่อ Finland เข้านาโต้แบบนี้ยังไงก็จะยอมเสียยูเครนไปไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวคงต้องรอดูแหละว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงจะมีการตอบโต้ตอบกลับเป็นอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่าทางรัสเซียเองเนี่ยก็ได้มีการประกาศว่าจะเพิ่มศักยภาพทางการทหารเหมือนกันหลังจากที่นาโต้ประกาศว่า Finland เนี่ยจะได้เข้ามาเป็นสมาชิกนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแหละว่าจะมีอะไรสวนมาไหมแล้วก็ก่อนจะจากกันเนี่ยมีเกร็ดความรู้ไว้ให้นะว่าอย่างในแบบสมัยสหภาพโซเวียตอย่างเงี้ยจริงๆก็เคยมีสงครามกับ Finland ถูกไหม Finland เองเนี่ยก็ได้สร้างมือสไนเปอร์ชื่อดังขึ้นมานะครับเป็นสไนเปอร์ที่ดังที่สุดในโลกเลยมีฉายาว่า White Death หรือว่าความตายสีขาวนั่นก็คือตัวของซิโมเฮฮานั่นเองครับก็เป็นสไนเปอร์ชาว Finland ที่เก็บกองทัพโซเวียตเนี่ยไปมากกว่าห้าร้อยคนและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Politic World ในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับและก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูอ่ะก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน เอ็น เอฟ ที อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World อ่ะไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมีสองแบบก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์สหนึ่งปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้หนึ่งปีเลยลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ P O L I T I C หรือว่า เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับอันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผมแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่างก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับโดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติมหนึ่งไปข้างหลังก็คือ เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ Politic ตามด้วย ดับเบิลยู หนึ่ง นะหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ